เออลูกสุดเลย ดังสุดเลย เดี๋ยวเจอดังสุด ไอ้ยังกินอะไรมาได้เลยไอ้เยอะเออดูดูแล้ว
เออ
เออก็มีที่งานเลยนะ พอง่ายเลย ผม จากนี้จากนี้ จากนี้
กว้างมันลุง กว้างบ่ มันที่ไปโซ่อยู่บ่ โอ้ยแก่นะ ที่ไปยาก
เอามาในความแน่นะบทจองนะ
เตะได้เอื้อบเลย
เลือกนะ
เออ
นะโอเค
อ่ะได้ เออ
เก็บข้อมูล
เรื่องไม่ถ่าย เอเบบเบบฮลาเบใส่เรยาวเต็มเลยเด้ เด้ตัวนี้บ่แม่นแห่ถาดบ่พอ
ฮะ
บ่แม่นแห่ถาดต่างๆบ่ เด้ดำๆนี่แม่ซั่น
แค่สร้างมา มันสร้างมา ยามยามฝนแห้งเนาะ
แห้งแห้ง บ่คันมี คันมีคันได้นี่ใส่บ่นี่แล้วก็เข้าหูตัวนี้มัน
อ๋อให้คันไดขึ้นมาเลย
เออ
เอาคันไดขึ้นขึ้นมาเลย แล้วตัวนี้มันฮอตใส่
อันนี้นี่บ่เลิก
ล็อกนี่
ใกล้ตัวนี้
ฮะ
มันมันมันใกล้จากนี่ ขึ้นไปเทิงเออ
ใกล้บ่
หากหัวหูมันนะเอาเข้ามาทางนั้นแหละเขาย่างมันสอดใส่ตัวนี้
เอาเอาไม่ได้เอาไป
ฮาเตะตา เออ เฮ้ย ตก